ในดงดอนแดนไกล ลึกเข้าไปในป่า ครอบครัวขันแข็งลุกขึ้นมาช่วยกันกรีดยางตั้งแต่ก่อนแจ้ง พ่อแม่ลูกร่วมแรง ไม่น่าเชื่อว่าก่อนหน้านี้ ทั้งสามีและภรรยาเคยตกเป็นทาสของผีอบายมุขหลงวนอยู่ทั้งในวงเล่าและการพนัน จมอยู่ในกองหนี้สินล้นท้นท่วม
ทำงานรับจ้างได้ชวนกันเล่นเม็ดนั้น ถึง อยู่กันอดอดยากยากนะ
ฝากครอบครัวลำบากเรื่องนี้ ขนาดลูก ขึ้นหมอร้อง ห้าตังแค่ได้2,500เอาให้ลูกเรียนนะ ก็ยังห้ามไม่ได้
พอเขาเล่นกันตรงนู้นก็เราจบไปห้ามลุงห้ามคำกันหนังกันต่างต้องคนพ่อเมียปะนั้นเลย พอว่าแพ้กันตึงมารบกันเลยทีนี้
โชคดีที่มีธนาคารศีลห้าอยู่ในชุมชน นี่คือกลุ่มปฏิบัติธรรมที่เน้นเอาความดีมารวมกัน เกิดทุนกองใหญ่สะสมไว้ ออกดอกเกิดผลงอกเงย การได้เข้าร่วมประชุมธรรมะนำความหมายของศีลห้ามาถกแถลง เหนี่ยวโน้มความคิดและจิตใจของเพื่อนสมาชิกใหม่ ให้เปลี่ยนทั้งความคิดและพฤติกรรม
ปัจจัยสำคัญคือต้องตื่นในธรรมเกิดดวงตาเห็นธรรมสะอึกสะอื้นขึ้นมาถึงชีวิตที่เหลวแหลกแล้วก็สำนึกเนี่ยแหละ จึงจะมาร่วมได้อะ
ที่ว่าเขาแรงมันมาถึงสะท้อนใจเลย ชีวิตของเราที่ว่าผ่านมามันตรงเก่าไม้แม่นเลยพอฟังไปฟังไปทีหลังติดใจพอติดใจก็เลยตามไปกันเลย
ความก้าวหน้าของเรามีเยอะ สิ่งที่ว่าไม่ดีมันเล่นการพนันปะนี้คือตัดขาดเลยไม่เอา
คือความเจริญงอกงาม อันเป็นผลมาจากการเข้าร่วมในสังฆะนำไปปฏิบัติแล้วกลับมาร่วมประเมิน ศีลของทุกคนจึงสั่งสมเพิ่มพูน แข็งแกร่งขึ้น เมื่อรวมกันเข้าทั้งกลุ่ม คือพลังของชุมชนเรียนรู้ในธนาคารศีลห้า
แต่ก่อนเนี่ยทะเลาะกันนะในหมู่บ้านนะตอนนี้มันนึกสำนึกกันถึงว่าไม่น่าจะทะเลาะกันเลยมันแค่เพราะว่าเราไม่มีศีลเนี่ย
สิ่งที่ลมมันมามันจะ ชักจูงเราไปในทางที่ว่าไม่ดีแต่ว่าจิตใจเราปักอยู่ในที่หน้าเลยไม่ไปไหนเลย
ไปฟังเขาทุกเดือนจะตอกอยู่เรื่อย <laughs> ให้ตัวเองดีขึ้นนั้น
เพราะมีธรรมะ มีสังฆะ จึงมีโอกาสเข้าถึงความเป็นพุทธะ คือเป็นผู้รู้ ผู้ตื่น และเบิกบาน